ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนมกราคม 2569 นะคะ นัดดูดวงส่วนตัว นัดคิวก่อนล่วงหน้านะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ ความรักและสุขภาพ สามารถติดตามได้ดังต่อไปนี้เลยมังกรค่ะ
สีมัง
ประจำเดือนมกราคม 2569 ค่ะ มาดูหน้าไพ่ในเรื่องของการงานและการเงินกันเลยค่ะ พระพรหมฤาษี พระแม่นางกวัก เทพบุตรยุติธรรม เทพธิดาแมงป่อง รจนากับสังทอง พญาภารีจับปูทศกัณฐ์ พระพิฆเนศทรงหนู การงานนะจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ต่อแนะนำยิ่งท่านใดที่ทำอาชีพเสริมเพิ่มเติมนะคะ จากความรู้ความสามารถของคุณ อะไรที่มันเฉพาะตัวเฉพาะตนที่รู้เรื่องนั้นเฉพาะเจาะจงหาตัวจับยากบางท่านก็เกี่ยวกับงานด้านนวดนะฝังเข็มเสริมสวยทำเล็บนะขายของออนไลน์ก็ดีเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนการทำงานแบบเดิมๆนะเดียวนะให้การเงินของคุณเนี่ยคล่องมือขึ้นได้ดีขึ้นเรื่องของการเงินภาวะคุณต้องปรับเปลี่ยนการใช้เงินใหม่ คุณมักจะเสียเงินแบบมึนๆงงๆ เอ๊ะทำไมเราต้องจ่าย เราจ่ายไปทำไมเราซื้อไปนะได้ดูอะไรที่มันรอบคอบ แล้วก็เสียเงินไปแบบมึนๆงงๆนะขาดการวางแผนนะเข้ารูปเข้ารอย เริ่มต้นใหม่นะปรับเปลี่ยนวิธีการ control ควบคุมการใช้เงินเพื่อเป้าหมายประสบความสำเร็จต่อไปในอนาคตประคับประคองเดือนต่อเดือนไปให้ได้ก่อน โชคลาภของชาวราศีมังกรประจำเดือนมกราคม 2569 มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ พระแม่ลักษมี เทพพฤหัส ท้าววิรูปักษ์ลาภลอยจะยังไม่ได้เด่นมากนักนะเล่นเยอะจะเงินนะการเล่นลาภลอยเสี่ยงโชคซะอย่างเดียวเนี่ยโดยขาดการวางแผนทางด้านการเงินที่ดีนะ มีสภาวะการคิดเครียดเรื่องเงินหมุนเงินอยู่ตลอดเวลานะ หากว่ามันอดใจไม่ไหวจริงๆ กับเลขที่ทะเบียนบ้าน เลขที่การศึกษาของลูก เลขที่เด่นคือ 155 และ 156 ค่ะ ความรักของชาวราศีมังกรประจำเดือนมกราคม 2569 มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ เมขลากับรามสูร พระแม่อุมา พระรามกับนางสีดา ความรู้สึกความรักนะคะ มีทั้งสองอารมณ์นะ ต้องใช้คำว่าทะเลาะกันบ้างนะคะ เอ๊ะ รักกันบ้างดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะ ว่าเป็นอรรถรสการใช้ชีวิต เรื่องกังวลใจของคุณหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่มันจะคุมอยู่ไหมจะไหวไหมมากกว่า มักบริหารจัดการเบ็ดเสร็จตัวคุณมากกว่าคู่ครอง รักจะช่วยเหลือได้บ้าง ยังไม่ได้เพียงพอกับภาระหนี้สินที่คุณมีอยู่ ควบคุม control เรื่องเงินดีๆนะคะชาวราศีสุขภาพของชาวราศีมังกรประจำเดือนมกราคม
กับ
2569 มาดูหน้าไพ่กันเลยค่ะ พระนางเบญจกัลยาณี เทพพระอังคาร พระรามแผงสอน พระยายมราช สุขภาพเนี่ยเอาจริงเอาจังนะคะใหม่หมดนะการเลือกทานอาหารที่ดี การจัดสรรเวลา เช่นอันนี้ทำงาน อันนี้ต้องกินแล้วนะคะต้องจัดสรรเวลาดีๆนะคะอย่าหักโหมจนลืมดูแลสุขภาพ เริ่มต้นใหม่ควบคุมการกินอาหารดีๆหมั่นเฝ้าดูแลสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านด้วยอย่างใกล้ชิดนะ
ตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี